สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วกับนางแมวโคราช in Sweden วันนี้พามากินเนื้อย่างจ้า ร้านอิ่มแป้ วันนี้ พี่เขยพามาเลี้ยงจ้ะ มันเป็นบุฟเฟ่ต์ เขาก็มีหลายอย่างในร้านเขา อันนี้มุมน้ำจิ้ม แล้วก็ปรุงเอาเองจ้ะ ก็มีหลายอย่าง อาหารทะเลก็มี เฟรนช์ฟรายก็มี นี่อาหารทะเล แล้วก็มีกุ้ง ปลาหมึก มาเด้อจ้ะ มากินเนื้อย่าง กุ้งย่าง เจอกัน อร่อยไหมบ้านนั่นนะ โอ้ย อร่อยหลายจ้ะ แซ่บแซ่บ เตานี่ก็เต็ม
ซีฟู้ด ซีฟู้ด แล้วไปเจอ
โต๊ะนี่ถ้าเขาด่าไล่ว่ากินกุ้งเยอะก็สมควรแหละเนาะ แบบเนื้อไม่สนนะ สนแต่กุ้งกับปลาหมึกกับปู มาต่อของหวานต่อจ้า มีอะไรบ้างเนี่ย ต่อของหวานจบท้ายก่อนจะได้กลับบ้านจ้ะ อิ่มแล้วจ้าพี่น้องเอ้ย มานี่ อิ่มจังตังอยู่ครบว่ะ กินกุ้งเขาหมอไล่ ไม่เคยเห็นที่ว่าเขาไล่จากร้านอาหารไหม โอ้ย